สวัสดีครับ ผมช่างอุทัยปืนยิงปลา ครับผม วันนี้มาส่งงานนะครับ ครับ มาแจ้งส่งงานลูกค้าก่อนนะครับ ชุดหนึ่งนะครับ13ท่านนะครับ กำลังทำให้อีก3ท่านนะครับ ครับ เดี๋ยวเราต้องเก็บงานให้ลูกค้านะครับ ครับ ชุดนี้น่าจะเดินทางได้วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่6นะครับ มกรานะครับ63นะครับ ครับ เดี๋ยวเราต้องเก็บงานนะครับ ขอเก็บงานก่อนนะครับคุณลูกค้า ครับ เพื่อจะต้องให้จบงานนะครับ งานไปนี่จะต้องจบทุกตัวครับ ครับ อีก3ตัวกำลังขึ้นทำให้อยู่นะครับ เพราะว่าถ้ามีของเลยนะครับ ถ้ามีของเลยก็เราก็ ส่งได้เลยนะครับ จะช้าช้าไปวันสองวันก็เรื่องในการเก็บงานนะครับ ครับ เพราะว่าเราต้องมาเก็บงานสีนะครับ เก็บใหม่ ครับ อีก3ท่านเดี๋ยวรอส่งพร้อมกันเลยนะครับ กับชุดนี้นะครับ เป็น13ท่านนะครับ แล้วก็ชุดต่อไปก็ นอนรอครับ ขอส่งชุดนี้ก่อนนะครับ13ท่านครับ ส่งวันจันทร์นะครับ ที่6 มกรานะครับ 6 2563นะครับ ครับ ครับ ครับชุดตัวนี้ก็อยู่ที่ 2,500 นะครับ เป็นระบบไกลกล่องนะครับ ครับ เป็นลามิเนียมตันลามิเนียมนะครับ ลามิเนียม ปกตินะครับ ระบบไกลกล่องครับ ครับ ตัวนี้อยู่ที่ 2,500 นะครับ ครับ เป็นระบบไกลกล่องครับ เหมือนกัน ไม้สักทั้งตัวครับ อันนี้ 2,900 นะครับ เมื่อกี้ 2,500 นี่ 2,900 ครับ ข <laughs> อโทษทีครับบอกผิด ชุดตัวนี้ก็ 2,900 นะครับ ครับ ระบบเดียวเหมือนกันครับ เป็นกำคอร่องนิ้วนะครับสองตัวนี้ ตัวนี้เป็นกำคอคลาสสิกไม่มีร่องนิ้วนะครับ ใบหลังเหมือนกันแต่ว่าไม่มีร่องนิ้วตัวนี้ ตัวนี้มีร่องนิ้วครับ ครับ ครับ ตัวนี้เป็น Sniper ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ครับ เป็นตัวท็อปกลางนะครับ ตัว 3,500 นะครับ เป็นระบบไก safe นะครับ ไก safe บนนะครับ อุปกรณ์แถมนะครับ จะเยอะกว่าตัว 2,900 นะครับ ครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นในคอมนะครับ คอม2นะครับ เป็นระบบไกกล่องนะครับ 2,900 ครับ ครับ ก็ตัวนี้ครับไอคอมอีกหนึ่งตัวครับ คอม2ครับ เป็นระบบไกกล่องครับ ครับ ไกกล่องรุ่นยอดนิยมครับ รุ่นปกติ แล้วก็ตัวนี้ก็ Sniper ตัวยอดนิยม ตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกันครับ ไกกล่องระบบเดียวครับ ครับ 2,900 ครับ แล้วก็มาเป็นตัวท็อปนะครับ เป็นรุ่นอลูมิเนียมเหลี่ยมนะครับ เหลี่ยมตัน นะครับ เป็น Sniper ตัวใหม่นะครับ กี2ใบครับ ตัวนี้ก็ส่งวันจันทร์วันจันทร์เช่นเดียวกันนะครับ ครับวันนี้เอาไปทดลองมาแล้วนะครับไป test มาแล้วโอเคผ่านครับ ตัวนี้ผ่านทุกตัวครับของช่างอุทัยมาแน่นอนไม่ต้องกลัวครับ ครับเอาไปรีวิวโชว์ลูกค้าหน่อยครับ ครับเดี๋ยวเก็บงานให้ครับ ตัวนี้อยู่ที่ 4,900 นะครับ ชุดเต็มนะครับเป็น roller ลูกปืนครับอุปกรณ์แถมชุดเต็มครับ กับตัวนี้นะครับ sniper ตัวใหม่นะครับกรีด3ใบนะครับ ครับตัวนี้แล้วกรีด3ใบนะครับนี่ครับ ครับ 4,900 เหมือนกันครับตัวนี้กรีด2ใบ นะครับใบจะน้อยกว่ากันนะครับสังเกตดูครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็น roller ลูกปืนเช่นเดียวกันครับ ครับ เดี๋ยวเก็บงานให้อีกนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับเป็นรุ่นงานประดู่นะครับ เป็นงานประดู่นะครับรุ่นรางมีเนียมเหลี่ยมนะครับ ท้ายประดู่ ครับ ตัวนี้อยู่ที่ 5,900 นะครับพร้อมส่งครับอุปกรณ์แถม option เต็มครับ เป็นชุด roller ลูกปืนนะครับของเราเป็นลูกปืนทั้งหมดครับจะเป็นราคานี้เป็นลูกปืนทั้งหมดนะครับอุปกรณ์แถมพร้อมนะครับสามารถเพิ่มยางข้างได้2เส้นนะครับทุกตัวนะครับ ครับ ครับช่วงชักจะอยู่ที่ประมาณ 70 ถึง 75 นะครับ แล้วแต่ ว่าเราจะใส่ ลูกค้าจะสั่งงานตัวไหนนะครับ ครับจะมีชักนะครับ ชัก65ชัก75นะครับแต่ คือตัวมาตรฐานเนี่ยจะอยู่ที่75เซนนะครับ ครับชัก75นะครับ ครับชัก75นี่ก็สุดยอดแล้วครับ เหลือเฟือครับผมต้องการแรงก็เพิ่มยางได้ครับเต็มประสิทธิภาพครับ ครับอันนี้ที่วางอยู่นี่10ตัวนะครับเหลืออีก3ท่านกำลังทำให้อยู่นะครับ โอเคครับวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่6 กุมภาพันธ์นะครับเดินทางแน่นอนขอเวลา ผมเก็บงานหน่อยนะครับ เพื่อจะให้งานผ่านมากที่สุดนะครับผม ครับ วันนี้เก็บให้ไม่ทันนะครับเพราะว่าเราขายหน้าร้านด้วยนะครับช่วงวันหยุดนี้ผม ต้องมาช่วยทางร้านขายนะครับ ก็จะช้าหน่อยนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะรีบเก็บงานให้เร็วที่สุดนะครับส่งให้เร็วที่สุด ครับการลูกค้าก็ บอกมานะครับอยากใช้เต็มที่แล้วครับ อดใจรออีกหน่อยนะครับ รับประกัน คุ้มค่ากับ ที่รอแน่นอนครับคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอนครับผม โอเคครับขอบคุณลูกค้า13ท่านที่จะส่งวันจันทร์ที่6 มกรานะครับพ.ศ. นะครับ2563นะครับ เดินทางแน่นอนครับผมขอบคุณครับ